เมื่อครั้งที่อี้หมิงแสดงเป็นเปาบุ้นจิ้น คนที่อยู่ขวามือนั่นแหละครับ คุณอุดมสุนทรจามรก็เป็นนักพากย์ที่พากย์เสียงเปาบุ้นจิ้นจนคนจำคุณอุดมสุนทรจามรนั้นเป็นนักพากย์หนังนะครับที่อยู่ในทีมพากย์ทีมเสียงเอก สมัยนั้นก็จะพากย์หนังฝรั่งหนังจีนหนังจีนชุดนะครับลงในเทปวิดีโอแล้วก็ออกให้เช่า ส่วนใหญ่จะเป็นของบริษัท ซี วี ดี
เดี๋ยวก่อนครับคุณสกันละมังกา นี่มันเกิดอะไรบ้ากันมาวันนี้วะ แง่แกนี่เองฉันจำแกได้แล้ว
เจออีกแล้ว
แกเป็นสายลับสายลับอังกฤษจากลอนดอน เดี๋ยวมันจมไม่ใช่รถจมัว
เมื่อวานการสอบชาวนะอหิงสกะก็คงครองที่หนึ่งอยู่อีกวันนี้อาจารย์ก็จะทดสอบฝีมือยิงธนูดูว่าใครมันจะแม่นยำกว่าใคร อหิงสกะ เจ้าลองก่อนนะ
นั่นเป็นตัวอย่างเสียงพากย์ของคุณอุดมสุนทรจามรนะครับในยุคที่ พากย์หนังลงเทปวิดีโอนะครับ ซึ่งสมัยนั้นนะครับผมเช่าหนังที่เป็นวิดีโอเทปมาดู ก็จะต้องเลือกว่าถ้าเป็นทีมพากย์ทีมเสียงเอกแล้วเรื่องไหนก็ดูครับ และเมื่อครั้งที่คุณคมอัคเดชโคลิเซียมฟิล์ม ร่วมกับอาจารย์ไพจิตรสุภวารี สร้างหนังเรื่องอยู่กับกงนะครับ ผู้ที่ได้รับบทเป็นกงก็คือคุณอี้หมิงนะครับที่เคยแสดงเป็น
เข้าแปะจิ
เปาบุญจิ้น
อะไรกันละไงโจ
หนังเรื่องนี้เข้าฉาย
มาถึงก็มาร้องไห้
ต้อนรับตรุษจีน